สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในคลิปวิดีโอภาคต่อหรือ EP 2 ของ ufw Uncomplicated Firewall ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นภาคต่อนะครับจากคราวที่แล้วนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ก็สามารถกลับไปดูได้นะครับใน EP ที่ 1 นะฮะ โอเค สมมุติว่าเรา เช็คดูรายการ rule ของเจ้า ufw นะครับ ก็ sudo ufw status verbose นะครับ ก็แสดงรายการ firewall rule ออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ ในคราวที่แล้วผมได้พูดถึงวิธีการลบนะครับ rule นะครับ ก่อนที่เราจะไปต่อผมขอลบบาง rule ทิ้งนะครับคำสั่ง sudo ufw delete นะครับ แล้วก็ตามด้วยเลขของ rule นะครับ ตอนนี้เราไม่รู้ว่าแต่ละ rule เนี่ยเลขอะไรทำยังไงเอ่ย เราก็สามารถใช้ status นะครับ แล้วก็แทนที่จะเป็น verbose ก็ numberless นะครับผม เราจะได้เลขของ rule มาข้างหน้าละ จากนั้นเราก็ลบได้ละนะครับ ufw delete นะครับ ผมขอลบ rule หมายเลข 4 ก่อนนะครับ ก็คือเราจะเอาไอ้ rule ที่อนุญาตให้ Secure Shell เข้ามาลบออกไปก่อน นะครับ ก็จะถามว่าลบไหมตอบ yes นะครับ จากนั้นนะครับลองเช็คกันอีกทีหนึ่ง หายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ rule ที่อยู่ใต้กว่าเนี่ยมันถูก shift ขึ้นมาแล้วนะครับ เลื่อนขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็ลบ rule ต่อไปครับ คือ rule หมายเลข 1 นะครับ ตอบ yes นะครับ ดูอีกทีนึงไม่เหลือ rule ของการอนุญาตให้เจ้า Secure Shell เข้ามาละนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการทดสอบนะครับ สมมุติที่ server 1 ดูซิว่าSecure Shell ไปยัง server 3 ก็คือ IP 10.76.174.185 ได้ไหม ผลก็คือไม่ได้นะครับ connection refused นะก็คือปฏิเสธการเชื่อมต่อ เพราะว่า default rule ของเรานะครับนะฮะมันคือปุ๊บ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  นะฮะ incoming reject นั่นเองนะครับ โอเค ลองมาดูที่ server 2สินะครับลอง Secure Shell ไปยัง server 3 ดูบ้าง ก็จะต้องไม่ได้เหมือนกันนะครับ แปลว่าทั้ง 1 และ 2 เนี่ย ไม่สามารถ Secure Shell เข้า server 3 ได้นะครับ โอเค ทีนี้ สมมุติว่าเราจะอนุญาตนะครับ เฉพาะ server 1 Secure Shell เข้ามาได้ แต่ server 2 ไม่นะครับ ไม่อนุญาต ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการระบุ address นะครับ เข้าไปใน Firewall Rule ของเจ้า ufw นะครับคำสั่งนะครับขอเกสจอนิดนึงนะครับ sudo นะครับ ufw allow นะครับโอเค จากนั้นนะครับเราก็ระบุนะครับว่าโปรโตคอลอะไรนะครับ proto ตรงนี้เราสามารถใส่เป็น tcp หรือ udp นะครับ หรือ AH นะครับ ESP อันนี้คือกลุ่มของ IPsec นะครับ AH กับ ESP IGMP อันนี้ในกรณี multicast นะครับอ่ะเราเอาง่ายๆแล้วกัน Secure Shell ของเรามันเป็น tcp ถูกไหมครับ แล้วก็ใส่ tcp from นะครับ แล้วก็ตามด้วย address ครับนะอาจจะเป็นทั้ง subnet ทั้ง network ก็ได้ เช่น 10 จุดนะฮะ76 จุดนะฮะ174.0/24 แต่ถ้าใส่อย่างนี้เนี่ย กลายเป็นว่าทั้ง server 1 2 ซึ่งมันอยู่ใน subnet เดียวกันกับ server 3 มันจะเข้ามาได้หมดเลย เพราะเรา allow ทั้ง subnet ถูกไหมครับผมเอาเฉพาะแค่ server 1เท่านั้นผมก็ใส่ IP ของ server 1ลงไปนะครับ ก็คือจุด150 นะครับ แล้วก็ to any ก็คือจะไปไหนก็ได้นะครับ ก็คือมาเนื่องจากเรา set up บน server ตัวนี้นะครับ server 3ก็แปลว่ามาเนี่ยก็คือมาที่ไหนก็ได้ที่ว่าเนี่ยก็คือ server 3นั่นแหละนะครับ ยกเว้นแต่เราจะไปเพิ่ม rule ให้กับกรณี routed นะครับ หรือให้ตัว Ubuntu ของเราทำหน้าที่ในการ forward packet นะครับ โอเค แต่ในที่นี้ไม่ได้ forward packet นะครับมาต่อนะครับนะเราก็ระบุพอร์ตต่อครับว่าพอร์ตก็คือ secure shell นะครับ หรือจะ 22/tcp ก็ได้อ่านี่ผมใส่เป็น secure shell ละกันนะครับถัดมาครับนะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ เป็น optional นะครับ ก็คือ comment นะครับ ใส่ข้อความที่จะอธิบาย rule ของเราครับ เช่น open SSH server นะครับ แล้วก็เคาะ enter นะครับ rule ก็จะถูกเพิ่มเข้าไปแล้ว เช็คดูครับก็ sudo ufw นะครับ status verbose นะครับเอาละเราจะได้มาแล้วครับ อยู่บรรทัดนี้นี่เองนะครับ มีคอมเมนต์ของเราอยู่ตรงข้างหลังนี้ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้ทดสอบครับนะว่ามาจาก server 1อย่างเดียวหรือเปล่านะครับ ก็กลับมาที่ server 1นะครับแล้วก็ secure shell เข้าไปซิปรากฏว่าได้ครับ โต้ตอบแบบนี้นี่ได้แน่นอนนะครับ ตอนนี้ตัว prompt เนี่ยเขียนว่า ubuntu at server 3 แล้วนะครับ ข้างล่างนะฮะ โอเค ลองมาดู server 2 ซึ่งมันต้องไม่ได้นะครับ เคาะปรากฏว่า server 2ไม่ได้นะครับนะเพราะว่า server 2เนี่ยไม่ตรงเลยสัก rule ในนี้นะครับนะเนื่องจาก IP ต้นทางเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ 10.76.174.150 นะอันนี้มัน IP ของ server 1 ผลเกิดอะไรขึ้นพอไม่ตรงปั๊บมันก็เข้าสู่ default rule ของ incoming ที่เป็น reject นะครับ ทีนี้เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับ firewall rule นะครับนะ เราลองมาดูอะไรกันนิดนึง จะเห็นว่าเรามีการ allow นะครับนะ การเข้ามายังพอร์ต 80 ก็คือเจ้า Nginx ของเรานะครับนะ มาจากไหนก็ได้นะครับ นั่นแปลว่าถ้าเป็น server 1นะครับนะขออนุญาต exit นะครับ กลับมาที่ server 1นะฮะ curl นะครับไป IP ของ เจ้า server 3นะครับ นะครับขอใส่ให้เต็มๆแล้วกันว่าเป็น HTTP ชัดๆไปเลยว่าพอร์ต 80 แน่นอนนะครับเขาก็จะสามารถ access ได้นะครับ เช่นเดียวกันครับตรงนี้นะฮะพอเอามาใช้กับ server 2นะครับ ก็จะได้ผลเหมือนกันคือ server 2ก็สามารถเข้าไปยังพอร์ต 80 ของ server 3 ได้นะครับ เพราะว่าเรามี rule นะครับในบรรทัดนี้อนุญาตเอาไว้นะครับ allow in สมมุติว่านะครับ เราจะบล็อกนะครับไม่ให้ server 2เข้ามานะครับนะ สมมุติว่า server 2เป็น bad IP แล้วกันนะครับ จะบล็อก server 2ไม่ให้เข้ามา เราก็อาจจะพิมพ์ sudo นะครับนะ ufw นะครับ ตรงนี้ใส่เป็น deny นะครับ proto นะครับ tcp จะเลียนแบบอันบนเลยครับผม คล้ายๆกับที่เราเคยทำก่อนหน้านี้นะครับ ก็ from นะครับ 10.76.14 174.118 to any นะครับ port นะครับHTTP นะครับ comment ไม่ใส่ก็ได้นะครับ comment นะครับผมไม่ใส่ละกันนะครับเคาะ enter นะครับ rule เพิ่มเข้าไปแล้วให้ชัวร์นะครับผมขอเป็น แสดงรายการ rule แบบ numberless นะครับ นี่ฮะตรงนี้ จะเห็นว่าที่เราพิมพ์ไปล่าสุดเนี่ยนะครับ มันมา ต่อท้ายล่างสุดเลยนะครับนะมันมาเพิ่มล่างสุด เนื่องจากเราพิมพ์ของ IP เวอร์ชัน4มันก็มาต่อในส่วนของ IP เวอร์ชัน4ล่างสุด นะครับ นะ ทีนี้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับนะข้างบนเนี่ย มี allow จากทุกที่มาแล้ว แต่ไอ้พอร์ต 80 เดียวกันเนี่ย มา deny เอาข้างล่างสำหรับ IP ของ server 2 ถามว่านะครับเวลาที่ connection เข้ามาที่พอร์ต 80 นะครับจะเลือกใช้อันไหนนะครับจะเป็นไปตาม rule ข้อไหนอันบนหรืออันล่างนะครับ เรามาทดสอบกันเลยดีกว่าสำหรับ server 1ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็ เราไม่ได้ห้ามไม่ได้ deny นะครับการเชื่อมต่อนะครับไปยังพอร์ต 80 ของ server 3 แต่สำหรับ server 2นะครับลองดูครับปึ้งนะครับก็ยังเข้าได้นี่นะอ้าวแปลว่าไงครับ แปลว่า rule นี้ไม่ถูกใช้ นะครับนะก็คือพอเข้ามานะครับ connection เข้ามามันจะทำการตรวจแบบ ไล่ตามลำดับนะครับของ firewall rule บนลงล่างนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามัน match นะครับหรือตรงกับเงื่อนไข ข้อบนก่อนนะครับ ก็ทำให้ อนุญาตในการเข้ามานั่นเองของเจ้าตัว connection port 80 นะครับนะดังนั้นทำให้ rule ที่ 4 เนี้ยนะครับที่เราเพิ่งสร้างเข้าไปเมื่อกี้นะครับ มันไม่ถูกใช้งานนะครับ โอเค งั้นผมจะลบ rule ที่ 4 ทิ้งไป sudo ufw delete นะครับ 4 ลบครับผม ขอเคลียร์จอนิดนึง แล้วเราก็มาดูซิว่า rule ที่ 4 เนี่ยเป็นไงครับ ตอนนี้ มันถูก shift rule ข้างล่างขึ้นมาแทนแล้วนะครับ จะเห็นว่า เมื่อสักครู่นี้นะครับที่ deny เนี่ยหายไปแล้วนะครับ deny เจ้า IP ของ server 2 นะครับ แน่นอนตอนนี้ server 2 ก็ access ได้ ทีนี้ เรามาแก้นิดนึง เป้าหมายเราคือเราต้องการจะ deny นะครับหรือ block IP ของ server 2 ไม่เข้ามายังพอร์ต 80 ได้นะครับ หรือ HTTP ดังนั้น การ config นะครับ command ยังคล้ายๆเดิมเพียงแต่เราเพิ่ม insert เข้าไปแล้วก็ใส่เลขครับว่าเราต้องการจะไปแทรกที่ไหนครับ เช่น ไปแทรกที่ rule หนึ่งนั่นแปลว่า rule หนึ่งจะถูกดันลงมานะครับ เคาะเรียบร้อยถูก insert เราดูซิว่ามันถูกแทรกจริงหรือเปล่านะครับจะเห็นว่าเอาละตอนนี้ ที่เราเพิ่งป้อนไปเมื่อสักครู่command นะครับ มันถูกเอามาไว้ที่ข้อ rule ข้อที่ 1 เลย แล้วก็ 1 ของเก่าเนี่ยมันลงมาเป็น 2 แล้วนะครับ ดังนั้นตามที่เรารู้ว่าการทำงานของ firewall rule เนี่ยมันจะไล่เช็คจากบนลงล่าง แปลว่า server 2นะตอนนี้ต้องเป็นไงครับ ต้อง เข้าไม่ได้ โดน deny ครับ นะค้างไปเรียบร้อยแล้ว เพราะเราใช้ action เป็น deny ก็คือ drop packet ไปอย่างเงียบๆนะครับ drop packet ไปเลย แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น reject นะครับ ตรงคำสั่งเนี่ย ตรงนี้เปลี่ยนเป็น reject นะฮะ มันก็จะส่ง reset packet กลับไปนะครับ โอเค เป็นการเรียกว่ายกเลิก connection ทันทีประมาณนั้น ในส่วนเรื่องที่จะพูดต่อไปก็จะเป็นเรื่องของไฟล์สำคัญต่างๆของเจ้า ufw นะครับนะก็กลับมาที่วิกิของ Ubuntu อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในหัวข้อของ Uncomplicated Firewall ก็มาเลือกที่ Advanced Functionality ตรงนี้นะครับ ก็จะมีรายชื่อไฟล์ต่างๆนะครับนะที่เจ้า ufw มันใช้งานนะครับ แต่ที่เราจะเน้นๆหลักๆเนี่ยเราก็จะพูดถึง ไม่กี่ไฟล์ครับ หลักๆก็จะเป็นเจ้า /etc/default/ufw แน่นอนไฟล์นี้นะครับจะเก็บข้อมูล ของ default policy นะครับ อย่างเช่นนะครับเราลองเปิดดูนิดนึงนะฮะ ก่อนเปิดดูอ่ะ sudo นะครับ ufw status นะครับ verbose เราดูตัวนี้กันก่อนนะครับ จะเห็นว่า default เราตั้งไว้อย่างนี้นะครับนะก็คือ ในส่วนของ incoming เนี่ยนะครับ เราจะ reject นะครับ งั้นเราลองมาดูซิ ผมเอา more ละกันนะครับ slash นะจริงๆใช้ less ดีกว่า less slash etc slash default นะครับ slash ufw อ่ะเปิดด้วย less ละกันนะครับ แล้วคุณจะเห็นว่าตรงนี้เลยนะครับนะ default input policy คือเข้ามาเนี่ย เราตั้งไว้ว่า reject นะครับ เหมือนกับเมื่อกี้ที่เรา โชว์ ufw status verbose เอาไว้นะครับ ส่วนขณะที่ ตัว output นะครับ ตรงนี้คือ outbound เนี่ยวิ่งออกไปมันเป็น accept นะครับนะ forward นะครับ หรือ route เนี่ยเป็น drop นะครับ โอเค กด Q นะครับ ทีนี้มาดูต่อนะครับ ไฟล์อื่นล่ะนะครับนะ เวลาที่เรา จะทำการ เซตนะครับพวก rule ต่างๆเนี่ยนะครับ rule ของเราเก็บอยู่ที่ไหนนะครับก็จะเก็บอยู่ในไฟล์ตรงนี้นะครับในส่วนของ user.rules เติม s นะครับ นี่จะเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ แต่ถ้าเป็นไอ้เจ้า ufw เวอร์ชันใหม่และต่อมา ก็จะเป็นไฟล์นี้แทน แต่ นะครับผมลองค้นดูแล้วนะครับใน Ubuntu 22.04 ไม่เจอครับ ไฟล์นี้บน Ubuntu 22.04 นะครับนะแต่มันไปอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ไปอยู่ใน etc นะครับ ufw นะครับ slash นะฮะ user นะครับ dot rules นะครับ ถ้าเป็น IPv4 ก็ user rules แต่ถ้าเป็น IPv6 ก็ user แล้วก็เลข 6 นะครับ dot rules นะครับ โอเค มันมาอยู่ที่นี่ อ่ะ เปิดไม่ได้ ไม่มี permission ก็คือต้องเป็น root นะครับ ก็ sudo นะครับ โอเค คราวนี้เปิดได้แน่นอนนะฮะ ก็ ที่เรา config ไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัว พอร์ต 80 นะครับ ที่เข้ามานะครับจาก IP ของ server 2 ให้ drop นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ หรือ อนุญาตเข้ามาพอร์ต 80 นะครับนะจากทุกที่จากใดๆนะครับ ก็คือ any นั่นแหละนะครับ ตรงนี้นะฮะ 0.0.0.0/0 อันนี้คือคอมเมนต์ของเขานะครับ ก็คือ any นั่นแหละนะฮะ แล้วก็อื่นๆนะครับ อย่าง Secure Shell ก็อยู่ข้างล่างนี่นะครับ จะเห็นว่า rule ที่เรา config นะครับนะฮะมันจะมาอยู่ในไฟล์นี้นะครับ ก็คือไฟล์ที่ชื่อ etc /etc/ufw/user.rules นะครับ ก็ เปลี่ยนนะครับ directory นิดหน่อยนะครับนะ ไปคนละที่กันเลยนะครับ โอเค ต่อนะครับ อีก 2 ไฟล์ที่ต้องแนะนำให้รู้จักก็คือไฟล์ที่ชื่อ before.rules กับ after.rules นะครับ มีเลข 6 ก็คือ IPv6 นะครับ ถ้าไม่มีเลข 6 ก็แปลว่าเป็น IPv4 ตัว before ตามชื่อครับ คือก่อนหน้า มันก่อนหน้าอะไร คือ มันคือ rule ที่มีการเตรียมไว้ก่อน rule ที่เรา config ครับนะที่อยู่ใน user.rules เนี่ย ก็แปลว่าเวลาเรา config rule อะไรต่างๆนะครับ rule พวกเนี้ยที่เรา config นะครับ มันจะอยู่หลังจากโหลด before.rule ขึ้นมาแล้ว นะครับ แปลว่า rule พวกนี้จะถูกทำงานก่อนนะครับ อย่างเช่นนะครับก่อนหน้านี้ในคลิปที่แล้วที่ผมเคยบอกไปว่าถึงแม้นะครับ ตัว rule ของเราเนี่ยนะครับนะฮะจะไม่ได้ allow ICMP หรือ ping นะครับนะมันก็ไม่ตกไปที่ default ที่เป็น deny หรือ reject incoming นะครับ นั่นเป็นเพราะอะไร เพราะว่า ICMP ping เนี่ยมันถูก allow ไว้ใน เจ้า before.rule ครับนะซึ่ง อยู่ก่อนหน้า user.rule ของเรานะครับ โอเค นะก็คืออยู่ก่อนหน้าที่เรา config rule ต่างๆ ที่เรา config นะครับ อ่ะ ลองมาดูซินะครับ slash นะครับ etc/ufw/before นะครับ dot rule เติม s นะครับ เอเคาะอ่ะลืมไปเลย ต้อง sudo ก่อนนะครับนะฮะ นี่ก็เป็นเหล่าบรรดา rule ต่างๆ จะเห็นว่ามันเป็น command iptables เหมือนกันกับ user.rule เมื่อกี้นี้ก็จะเป็น parameter นะครับ หรือ argument ของ iptables นั่นเองนะครับ ซึ่ง ICMP อยู่ไหนอยู่นี่เลยนะครับ echo request reply เนี่ยนะฮะ ก็คือ ping เนี่ย echo request นะครับมา accept เห็นไหมฮะ เข้ามาได้นะครับนะ input นะครับขาเข้ามานะครับ แล้วก็จะมี ICMP อื่นๆนะครับ เช่น parameter problem time exceed อันนี้คือTTL ไม่พอนะครับ หรือ destination unreachable ก็คือไม่มีปลายทางนะครับนะ ใน routing table ของ router ระหว่างทางนะครับนะโอเค อันนี้คือ accept กลับเข้ามาได้ นะครับ ก็ มาดูต่อนะครับ ก็คงเดาออกมั้งครับว่าถ้าเป็น after.rules หมายความว่าไง มันก็คือ rule ที่จะถูกแนบท้าย rule ที่เรา config นะครับใน user.rule อีกทีหนึ่งนะครับ สมมุติเรา config rule ต่างๆ ไว้เรียบร้อยแล้วกลุ่มนี้ครับผมนะโอเค after.rule ก็จะมาต่อท้ายนะครับโหลดขึ้นมาต่อท้าย rule เหล่านี้อีกทีหนึ่งนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย rule ทั้งหมดก็คือ before.rule บวกนะครับ user.rule นะครับบวกนะครับ after rule นะครับ แล้วอย่าลืมครับบวก default นะครับ นะตบท้ายนะครับ เพราะถ้าเกิดสมมุติไม่ตรงกับ rule ใน ข้อใดเลยนะครับแต่ที่เราเอารวมกันแล้วเนี่ยไม่ตรงเลยไม่ต้องมาลงที่ default rule นั่นเอง ครับ ครับ จากที่เราได้เรียนรู้กันไปเกี่ยวกับไฟล์สำคัญของเจ้า ufw นะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะ block ping นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เรารู้แล้วว่ามัน ping ได้ใช่ไหมฮะ 10.76.174.185 อันนี้คือ server 3 ping มัน ping ได้แน่นอนนะครับ เราอยากจะบล็อกไม่ให้ ping มาที่เครื่องของเรานะครับนะเราไม่สามารถที่จะ เขียน rule โดยใช้คำสั่งของ ufw ได้นะครับ เราต้องไปแก้ที่ไหนครับ แก้ที่แน่นอนครับ before.rule นะครับ โอเค ผม จะใช้ nano แล้วกันนะครับนะ sudo nano แล้วก็เข้าไปแก้มันเลย before.rule นะครับ เราก็ตามหา rule ของกลุ่ม ICMP นะอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับนะ ICMP code for input ตรงนี้แหละนะครับนะเราก็เปลี่ยนนะครับ accept เป็นนะ deny ให้หมดนะครับนะหรือจะreject ก็ได้นะครับ ก็อันนี้ขอเป็น deny แล้วกันนะครับ โอเคโทษทีเป็น drop นะครับ ถ้าในนี้ต้องใช้ action ของ iptables นะครับนะ มัน accept ก็ต้องเป็น drop นะครับ เท่านี้นะครับนะโอเค Ctrl X นะครับกดนะฮะ save เรียบร้อยแล้ว แต่ rule มันยังไม่ ดึงขึ้นมาโหลดเข้ามาใน ufw นะครับ เราจะต้องพิมพ์คำสั่งนะครับนะ sudo ติด cap lock นะครับ sudo ufw นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำสั่ง reload นะครับ มันก็จะโหลดเอาไฟล์ rule นะครับ ทั้งหมดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็รวมเจ้า before.rule ด้วย นะครับ เรียบร้อยนะครับณตอนนี้นะครับ firewall ก็น่าจะบล็อกเจ้า ICMP ping แล้วเราลองมา test ดูครับนะว่าบล็อกจริงไหมนะครับ ก็เรียกนะครับ ping กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเคาะนะครับ เงียบนะครับ ไม่มีการโต้ตอบใดๆกลับมานะครับ ก็แปลว่าการบล็อก ping ของเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบคลิปนี้แล้วนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมขอบคุณครับ